โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิว สินค้าในร้านกันเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นอังปังแมนเนาะ อังปังแมนใช่ไหม โอเค ตัวนี้นะคะจะให้ราคาอยู่ที่สิบบาทนะคะ น้องเป็นมือหนึ่งนะคะ นี่เนาะ น้องเป็นมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะให้ราคาอยู่ที่สี่สิบบาทนะ น้องโนตมินะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่มินเนี่ยนตัวนี้เนาะ น้องก็นี่นะคะ ประมาณนี้ น้องไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ให้ชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องเป็นมันโป่งน้องจะมีตำหนิประมาณนี้เลย ตัวนี้ให้สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นกระต่ายเนาะ น้องเป็นกระต่ายนะคะ นี่น้องตำหนิน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะตำหนิน้องนะคะ ตัวนี้เขาจะให้ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นบันไดโซะเนาะ ตาน้องหายไปข้างหนึ่งนะ ตัวนี้กูให้ยี่สิบนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องเป็นของแท้นะ อ่ะ แบบนึงนะ โอเค สองพันสิบหกนะคะ น้องแลแล้วนะคะ ตำหนิก็คือน้องไม่มีแท็กมาด้วยนะ เขาตำหนิน้องก็จะประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้เขาให้ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็น้องมีตัวนี้ด้วยนะคะ นี่คือสีจริงสภาพจริงของน้องนะคะ นี่นะ ตัวนี้น้องจะแลแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ใครเอาก็ขอยี่สิบห้าบาทเช่นกันนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องเป็นของแท้นะ นี่ แต่น้องไม่มีแพ็กเกจ แล้วน้องก็มีตำหนิประมาณนี้เขาให้สิบบาทนะ เป็นของฮักมี่นะ ตัวนี้จะเป็น อะไรนะ เขาเขาจำชื่อน้องไม่ได้ตัวเนี้ย แต่น้องก็จำได้ว่าน้องเป็นแพ็กเกจไอตัวสีใสๆอะ ที่จะมีภาษาอังกฤษไอภาษาจีนเขียนอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ใครเอาก็ขอสิบบาทแล้วกันเนาะ เขาจะรีวิวเป็นบางตัวก่อนไอเดี๋ยวเขาจะรีวิวให้เป็นทีละตัวเลยนะ แล้วก็น้องนะคะ นี่น้อง น้องแบบนี้นะคะ น้องจะเป็นของแท้นะ แต่น้องไม่มีแพ็กเกจนะ น้องก็มีตำหนินะคะ ขอคนรับน้องได้นะคะ ให้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ บางตัวหูขาดบ้างนะคะ ใครที่จะเหมาก็ทักมาเหมาได้นะคะ น้องมีหลายตัวเลยนะจ๊ะนี่ อย่างนี้ก็หูขาดนะ นี่ ก็คือเหมาจะให้อีกราคาหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้องน่ารักมากๆเลย แต่ตัวนี้มีตำหนิแบบนี้เลยนะ อ่ะ ตัวนี้เขาให้สิบห้าบาทเหมือนกันนะ โอเค ตัวไหนที่ซ้ำๆกันแล้วเขาไม่ได้บอกราคาแล้วนะ ตัวนี้เขาจำไม่ได้ว่าเป็นกระบองเพชรของแท้ของอะไรนะ แต่น้องมีตำหนิประมาณนี้ เขาจะให้สิบบาทไปเลยนะคะ ใครเอาก็แคปกันมาได้เลยนะคะ แคปมาสั่งกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ตำหนิประมาณนี้นะ น้องบันนะคะนี่ น้องมีแท็กนะคะนี่ ตัวนี้ใครเอาเขาให้ยี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็น soft soft นะคะ ตัวนี้นะคะให้ยี่สิบบาทนะคะ น้องโนตำหนินะ แล้วก็จะมีเป็นน้องหมาตัวนี้นะคะ แท็กมีนะ น้องจะสภาพสีลอกๆแบบนี้นะ ใครเอาก็ขอยี่สิบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องไอติมด้วยนะคะ นี่ น้องไอติมสภาพน้องก็จะมีตำหนินะคะ ขอคนรับน้องได้นะเห็นตำหนิน้องนะคะ แล้วก็จะมีตำหนิตรงปลายตรงเนี้ยใกล้จะขาดแล้วนะคะ ตัวนี้เขาให้เขาให้ยี่สิบห้านะ น้องใหม่มากเอาจริง ถ้าไม่เห็นตำหนิน้อง แล้วก็ตัวเนี้ยเขาไม่มั่นใจว่าใช่ของแท้ไหมแต่กลิ่นน้องหอมมากๆเลยนะ น้องมีตำหนิอยู่ตรงนี้นี่ให้ดูตำหนิน้องแป๊บนึงนะ นี่ตำหนิน้องเห็นไหมเห็นนะตรงนี้คือนี่คือตำหนิของน้องนะ คือน้องจะมีตำหนิขาดข้างบนหน่อยนะ ขอสิบบาทนะแต่กลิ่นน้องหอมนะทุกคนใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอน แล้วก็จะมีซูมิโกะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาขอยี่สิบนะ น้องไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่ตัวสกุชชี่เนาะ อันนี้คือมันซ้ำแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไล่ไปทีละลังนะคะ ของคนที่แบบดูไปแล้วแบบรอเราเรารีวิวได้นะ นี่คือสภาพตำหนิน้องนะคะนี่ ตัวนี้ก็คือน้องมีลายเส้นนะคะ ตัวนี้ใครเอาเขาขอสามห้านะ ขอสามห้านะคะ คือถ้าไม่บีบก็ไม่เห็นตำหนิน้อง น้องใหม่มากเลยนะ แล้วก็มีสตอพูริตัวนี้นะคะ ใครเอาเขาให้สิบบาทนะ คือน้องเน่ามากแม่ สภาพนี่เนาะ ขอคนรับน้องได้นะคะ เคอร์บี้นะคะ น้องจะเป็นเคอร์บี้นะ น้องมีตำหนินะ เราพยายามบีบให้เห็นตำหนิน้องนะ มันไม่โฟกัสอ่ะทุกคน น้องไม่มีแท็กนะ ตัวนี้ให้สามห้านะคะ น้องมีสองชิ้นนะ อีกชิ้นอยู่นี่นะทุกคน นี่ตำหนิน้องนะ ให้สามห้านะคะ เอาคู่รถได้นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบันชินนามอนเนาะ ตอนนี้ใครเอาให้สามสิบห้านะคะ ใหม่มือหนึ่งนะ แท็กครบนะคะ อ่า มินเนี่ยนนะคะ มินเนี่ยนก็มีนะ มีแบบสองตา แล้วก็มีแบบสองตาแบบนี้นะ มีอันนี้เป็นแบบสองตานะ อ่ะ อันรอบแรกที่รีวิวเป็นมีตาเดียวนะ อันนี้ชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ใครเหมาก็ทักมาได้เลยนะคะ มีอยู่สามตัวเนาะ อันนี้ก็มีเยอะนะคะ เหมาได้นะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลตแบบไม่มีแพ็กเกจนะ ตัวนี้ให้ยี่สิบ อันนี้คือจะรีวิวในอันนี้ให้ดูเลยนะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสภาพเดี๋ยวจะเอาไปจัดเซตในน้องเน่าแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมแบบนี้ ตัวนี้ให้ห้าบาทนะคะ พวกโมนินะจะให้ชิ้นละห้าบาทนะ น้องโมนิมีหลายตัวนะ อันนี้เดี๋ยวไปจัดเซตในน้องเน่านะคะ อันนี้มันเป็นแบบเนี้ยสภาพแบบนี้เขาขอห้าบาทละกันเนาะ ตัวนี้ของแท้นะคะ มีลายเส้นอยู่ตรงข้างล่าง เขาให้สิบบาทนะคะ เป็นฟักทองมินิตัวนี้เนาะ ตัวนี้เขาให้เจ็ดบาทนะคะ น้องชิ้นใหญ่นะ นี่ให้ได้ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นโมนิแบบนี้ชิ้นละห้าบาทนะโมนิอะเขาจะไล่พวกโมนิให้ดูแล้วนะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้บาท เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นละห้าบาทนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ของแท้นะ ตัวนี้เอาไปสิบบาท อุนจิของแท้เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็ไอตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้นะสองตัวนี้น้องไม่มีตำหนินะ จากที่เราดูแล้วนะคะ อ่ามีสีลอกๆหน่อยนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อ่ะน้องมีกล่องนะ แต่น้องไม่มีไอตัวที่มันเป็นขวดมันปะ ถ้าจำไม่ผิดน้องต้องมีขวดใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่มีนะ มีแค่อันนี้กับอันนี้นะ แล้วก็มีกล่องมา อันนี้เขาให้ยี่ เอ้ยเขาให้สามสิบนะ เออ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นของอะไรดีหรืออะไรสักอย่างตัวนี้ของแท้นะ แต่มันไม่มีแพ็กเกจมากูให้ยี่สิบน้อง ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ให้ยี่สิบนะดีบ้า ป๊อปปิดตัวนี้เขาให้ตัวนี้ให้ห้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาขอสิบบาทนะป๊อปปิด แล้วก็โมนี้ตัวละห้าบาทนะคะ น้องมีหลายสีนะ มีหลายสีแล้วก็หลายรูปด้วย นี่ประมาณนี้นะคะ โมนี้นะ ถ้าใครจะเอาก็ทักแชทได้นะคะ โอเคไหม โอเค ในตะกร้าในกล่องนี้เขารีวิวหมดแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะไปรีวิวอีกกล่องต่อไปนะคะ โอเคไหม อันนี้ก็คือเขารีวิวหนึ่งกล่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาไปอีกกล่องหนึ่งนะ อันไหนที่มันเป็นสภาพที่เขาจะจัดเป็นน้องเน่าเขาจะออกมาไว้ในน้องเน่า